คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Early Access แล้วก็เข้ามาเป็น Beta Tester ภายในเกมของ Grand Alfheim นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเน้นดูคลิปนะ ส่วนเสียงพากย์นี้ก็แค่เป็นการพากย์อาจจะพากย์ช้าพากย์เร็วกว่าคลิปก็นั่นแหละ แต่ว่าผมจะพากย์พยายามพากย์ให้มันตรงนะ เพราะฉะนั้นทุกคนดูตามคลิปเป็นหลักดีกว่า โอเคครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเข้าไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกก็คือให้เราไปหาดิสของ Grand Alfheim ก่อนนะครับ จะหาได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทั้ง Google ทั้งในต่างๆ หรือว่าพิมพ์ไปใน Google ว่า Grand Alfheim Discord ก็ได้ ทุกคนก็จะเห็น Discord ของ Grand Alfheim แล้วก็กดเข้ามาใน Disc ได้เลย หลังจากเข้ามาใน Disc ของ Grand Alfheim แล้ว ให้เรากดติ๊กแจ้งเตือนอะไรก็ได้ที่เขาให้ติ๊ก แล้วก็เลือกไปคนไทย เพราะว่าเราเป็นคนไทยนะ หลังจากเลือกทั้งหมดเสร็จให้กดเสร็จสิ้น หลังจากกดเสร็จสิ้นแล้วให้เราไปกดที่ Verify with Block Link ปุ่มเขียวๆ หลังจากกดเสร็จจะมีลิงก์ขึ้นมาให้เรากด ให้เรากดไปที่ลิงก์ เสร็จแล้วมันก็จะพาเราไปที่ Block Link ให้เรากด Sign In ก็คือ Sign In Block Link กับ Discord ของเรานะ แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดอนุญาต ตอนนี้ก็ Sign In Discord กับ Block Link เรียบร้อย เสร็จแล้วให้เราไปกด Verify อีกรอบ แล้วก็ให้มาตรงนี้แล้วก็กด Next พอกด Next ปุ๊บ มันจะให้ผูกบัญชี Block Link กับ Roblox ของเรา แล้วให้เราเลื่อนเลื่อนแล้วก็กด Confirm ตามคลิปเลย หลังจากผูก Roblox กับ Block Link เรียบร้อยแล้ว มันก็จะให้เราเลือกดิสที่จะให้ส่งข้อมูลไปก็คือของ Grand Alfheim เสร็จแล้วให้กด Confirm ได้เลย พอกด Confirm เสร็จแล้วเราก็ผูกเกี่ยวกับ Block Link ทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วให้เราไปที่ตรง Sub Announcement แล้วก็ให้ทำตามเงื่อนไขที่เขาให้ทำเลย
ログアウトしたらすぐに依頼主に連絡して。
ก็คือให้เราโหลดคลิปคลิปนี้ ให้เราโหลดคลิปคลิปนี้ แล้วก็เอาไปลงใน TikTok ให้เราติด Hashtag ก็คือ Roblox Grand Alfheim แล้วก็ Sword Art Online ทั้งหมด สาม แท็ก เสร็จแล้วให้เราตั้งเป็นสาธารณะด้วยนะ ให้คลิปนี้เป็นสาธารณะเพื่อที่คนมาเช็คจะได้ดูว่าคลิปเนี้ยเราลงแล้วนะ เสร็จแล้วก็กดโพสต์โหลดลงได้เลย
ログアウトしたらすぐに依頼主に連絡して警察に
หลังจากโพสต์แล้วให้เรารอหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้
ログアウトしたらすぐに依頼主に連絡して警察に向かわせ。
เสร็จแล้วให้เราไปกดคัดลอกลิงก์ของคลิปนี้
近くに信用できる友達が住んでるから。
ที่เราลงไปนะ ให้คัดลอกลิงก์ไว้
それはそうと。
เสร็จแล้วก็ให้เราไปที่เกม Roblox ของเรา แล้วก็ไปดูที่ชื่อว่าชื่อของเราคือชื่ออะไร มันจะมีชื่อข้างบนกับข้างล่าง ข้างล่างจะมีแอดด้วย ส่วนข้างบนจะเป็นชื่อที่ทุกคนสามารถเห็นได้ ก็คือ user จะเป็นชื่อข้างล่างที่มันเป็น แอดที่เราไปดูมาเมื่อกี้ ให้เราใส่ user ส่วน display ก็คือเป็นชื่อข้างบนที่เราตั้งเองก็คือใส่ user แล้วก็ display ลงไป ให้ถูกต้องครบถ้วนด้วย จากนั้นให้เรา คัดลอกลิงก์ที่เราไปเอามาเมื่อกี้ วางลงไปเสร็จแล้วก็กดส่งได้เลย หลังจากนั้นเราก็ต้องรอแอดมินให้มาเช็คคลิปเราว่าผ่านหรือไม่ผ่าน รอสักครู่จนกว่าจะมีติ๊กถูกขึ้นมา โดยแอดมินใน Discord เนี้ยทำงานค่อนข้างเร็ว ใช่ หลังจากที่ได้มาแล้วก็ให้เราไปดูยศของเราด้วยว่าเราได้ยศ Early Access สีเขียวหรือยัง หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Information แล้วก็ไปที่หัวข้อ Link เลือกหัวข้อ Link เสร็จแล้วก็ไปที่ Roblox Game เพื่อที่เราจะไปแมปของ Grand Alfheim เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาเพื่อไปที่ Developer เพื่อที่จะเราไปกด Join Community ของ Grand Alfheim นะ เสร็จแล้วให้เรามาที่ตรง Get the Game เสร็จแล้วก็ให้ใส่ User และ Display เหมือนเดิม แล้วกดส่งอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วก็รอติ๊กถูก พอเราได้ติ๊กถูกแล้ว เราก็สามารถเข้าเกมเล่นได้ตามปกติทั่วไปเลย คลิปนี้จะเป็นการสอนแค่การเข้าเกมเท่านั้น เพราะฉะนั้น หลังจากนี้ก็ผมอาจจะมาสอนหรือว่าอาจจะเล่นในไลฟ์ก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็มาถามผมได้นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันครับผม ผมจะพยายามกลับมาไลฟ์แล้วนะ อันนี้ฝากถึงทุกคนที่ยังอยู่ แต่ว่าคลิปจบไปแล้วนะ อันนี้ผมฝากถึงทุกคนที่ยังติดตามผมอยู่แล้วก็รอผมมาไลฟ์อยู่ ผมขอโทษที่ผมหายไปนาน แต่ว่า ยังไม่ค่อยสะดวกมาจริงๆ แต่ว่าผมจะพยายามมาแล้วนะ แล้วผมจะมาเล่นเกมนี้ เพราะงั้นผมจะลงคลิปนี้ไว้ก่อน แล้วผมก็จะมาไลฟ์อีกทีนึงทีหลัง ใครที่อยากมาเล่นด้วยกันก็สามารถทำตามคลิปนี้แล้วก็เพื่อขอ whitelist มาเล่นกับผมได้นะ ไว้เจอกันในเกมครับผมทุกคน see you เจอกันครับ เอ้ยลืมบอกว่าการยืนยันหรือรับ Early Access นี้จะหมดวันที่ แปด เวลาตีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาทำตอนนี้ เอ้ย ถ้าเกิดเรามาทำวิธีตามผมทั้งหมดเนี้ย ตั้งแต่ประมาณวันที่ แปด แล้วกัน วันที่ แปด เวลาเที่ยงคืนอาจจะเฉียดฉิว เพราะว่ามันต้องรอหนึ่งชั่วโมงก็คือพอถึงตีหนึ่งปุ๊บต้องกดส่งปั๊บเลยอะไรแบบเนี้ย อาจจะได้ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็นะ ลงก่อนเถอะ <laughs> ลงก่อนเพื่อที่จะได้รับ Early Access แบบจริงๆ เผื่อมีผิดพลาดอะไรบางทีแอดมินน่ะไม่ได้ติ๊กถูกให้เรานะ เพราะว่าแอดมินจะติ๊กกากบาทด้วย หรือว่าติ๊กแบบรูปนาฬิกาอะไรเงี้ย แปลว่าเราน่าจะทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราไปกดเช็คดีๆ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ไว้มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย